เจ้าของอพาร์ตเมนต์งงนะคะ มีคนขับรถมาจอดที่อพาร์ตเมนต์เขาตั้งแต่เช้าถึงเย็นแถมไม่ได้พักที่นี่ จะเก็บค่าที่จอด100ไม่ยอมจ่าย สุดท้ายขับพุ่งชนรั้วหนีไปเลยนะคะ มีกล้องวงจรปิดจับภาพได้รถ SUV คันนี้ คนขับค่ะไม่รอให้รั้วเปิดแล้วค่ะ ขับพุ่งชนประตูรั้วแบบนี้ 3 ครั้ง จนรั้วพังเลยนะคะอ้าวชนเสร็จยังไม่เปิดก็ถอย ถอยเสร็จชนใหม่ทำซ้ำๆแบบนี้ ผู้เสียหายก็ส่งคลิปนี้มาให้เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 5.2 นำไปเผยแพร่เพื่อให้ช่วยกันตามคนขับรถคันนี้มารับผิดชอบค่ะ หลังคลิปนี้กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ ทีมข่าวโทรศัพท์ไปสอบถามกับคุณแก้ม ซึ่งเป็นเจ้าของคลิป คุณแก้มก็เล่าให้ฟังนะคะ ว่าที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นอพาร์ตเมนต์ที่เธอปล่อยเช่าอยู่ใกล้ๆปากซอยจรัญสนิทวงศ์73 รถคันนี้ถูกขับมาจอดตั้งแต่ 7 โมงเช้าของวันที่ 2 มกราคม คนขับไม่ได้พักที่อพาร์ตเมนต์เลยนะคะ จอดเสร็จเดินหายไป กลับมาเอารถอีกที 5 โมงเย็น จอด 10 ชั่วโมง
โอ้โฮ
รปภ.เห็นพี่เขากลับมาเอารถก็ไปเรียกเก็บค่าที่จอด100
ครับ
บาท ก็พอเข้าใจได้นะ จอดทั้งวัน100
ครับ
บาท แต่คนขับไม่สนใจไม่จ่ายแล้วก็ขับรถชนรั้วจนพังเสียหายแบบนี้ค่ะ
ไม่จ่ายค่ะ คือไม่จ่ายแล้วก็ขึ้นรถไปเลย แล้วพอลุงยามเขาพยายามจะแบบว่าแบบเหมือนโบกมือให้หยุดอะไรอย่างเงี้ย ก็คือขับแหลกออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่แล้วก็ชนประตูทั้งหมดเนี่ย3 ครั้งเพื่อที่จะให้รถตัวเองออกไปได้อะไรอย่างเงี้ย รถเนี่ยก็ทะเบียนประมูลด้วยนะแต่ว่าไม่มีตังค์100ก็ไม่น่าใช่ก็เลยคิดว่านอกเหนือจากการแบบไม่จ่ายเงินหรือไม่พอใจหรืออะไรใดๆอ่ะคือขโมยรถหรือเปล่าหรือว่ามีปัญหามีความผิดอะไรมาหรือเปล่าเนี่ยมากกว่า ที่จริงเรื่องแบบนี้มันประนีประนอมแล้วก็คุยกันได้เนาะก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันมี เหตุจูงใจอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่าแต่ว่าก็อย่าไปทำอะไรแบบนี้กับใครละกันค่ะคุยกันดีๆค่ะ
เรายังไม่รู้คู่กรณีเป็นใครยังไงก็ขออนุญาตแปลงเสียงผู้เสียหายเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนนะคะแต่ทีนี้ทางผู้เสียหายเองตอนนี้ก็ให้ทางรปภ.ไปแจ้งความที่สน.บางพลัดแล้วนะคะ
ครับ
และยังให้โอกาสคนขับรถคันนี้มาชี้แจงมันเกิดอะไรขึ้น
เออ
แล้วก็กลับมารับผิดชอบความเสียหาย ไม่จ่ายค่าจอด100แต่สุดท้ายค่าซ่อมรั้วแพงกว่าแน่ๆ
ใช่ ใช่ครับ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้